ครับอันนี้ผมจะขยายความต่ออีกนิดนึงนะจากอันที่แล้วเนี่ยที่เราเขียนไปนะคงยังจำได้นะครับที่เราเหมือนใส่กากบาทไปตรงกลางของแหวนที่เจาะตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นกากบาทอยู่ตรงกลางใช่ไหมแต่ว่า กากบาทอันเนี้ยมันเหมือนไขว้กันแล้วก็มีความหนา เราต้องเห็นความหนาด้วย อันนี้ผมจะมาเจาะรายละเอียดของมันว่าไอการซ้อนทับกันในทางการทำจิวเวลรี่เนี่ย ที่เห็นเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบ อันเนี้ยผมจะแยกมาพูดเฉพาะส่วนที่มันทับซ้อนกันให้เราเข้าใจนะใช่ไหมเวลาเราใส่ทำกากบาทเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เขียนเป็นแหวนนะผมอธิบายให้เข้าใจว่าเวลาเราใส่รูปกากบาทเนี่ยมันจะมีความหนาตามมาด้วยใช่ไหมตรงไหนที่มันเป็นมุมหักอย่างเงี้ย มันก็คือที่ผมระบายสีทึบเนี่ยมันคือความหนาใช่ไหมครับพอนึกภาพออกนะ เนี่ยถ้าเราลบไปตรงกลางมันก็เหมือนแหวนที่ไขว้กันแต่ว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันหมดใช่ไหม ไอแหวนลักษณะนี้ถ้าในเชิงช่างอ่ะเขาอาจจะมีวิธีการทำให้มันดูไขว้กันในลักษณะที่เขาใส่เส้นทองเข้าไป แต่จริงๆแล้วอ่ะระนาบมันไม่ได้เปลี่ยน มันอยู่เหมือนเดิมนึกออกไหมครับถ้าเราลบไอ้เส้นทองนี้ออกไปเนี่ยมันก็เหมือนแหวนที่เราเขียนข้างบนอ่ะ มันก็คือเป็นแหวนที่เป็นระนาบเดียวกันเป็นรูป X อ่ะแต่อยู่ในระนาบเดียวกันนี่คือแบบที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะค่อยพูดทีหลังว่ามันสำคัญยังไงแบบที่สองเนี่ยในการไขว้กันเนี้ย เรา ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า มันเหมือนกับว่าเราเคยเห็นเวลาเขาเข้าไม้ไหม สมมุติว่าเรามีกากบาทอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมแล้วเราเห็นความหนาใช่ไหมอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยว่ามันแหวนเนี่ยมัน เวลามองไปเนี่ยมันจะเห็นความหนา ใช่ไหมเนี่ยเหมือนรูปแรกเนี่ยเหมือนรูปเนี้ยปกติเนี่ย แต่ทีนี้ ถ้าเราจำการลองชั้นได้ไหม ถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยเหมือนเราลองชั้นขึ้นไปอ่ะให้มันมีความหนา เนี่ยกว่าอีกเส้นหนึ่งอ่ะแต่ข้างล่างนี่เราไม่ได้ไปแตะเลยนะ ใช่ไหมพอเราลองชั้นขึ้นไปมันจะเกิดลักษณะนี้ เหมือนเวลาเข้าไม้อ่ะนึกออกไหมครับมันจะเป็นเหมือนรูปตัว C อ่ะเหมือนสับลงไปอ่ะ อันเนี้ยแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้ไปขยับอะไรเลยก็คือมันจะติดกับพื้นผิวเรา มันเป็น solid ก็คำว่า solid คือเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อโลหะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรายกเป็นสะพานข้ามไปโดยที่ความหนาข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน นะครับ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือ มันเราต้องการความเป็นกากบาทเหมือนกันนี่แหละใช่ไหม ความเป็นกากบาทเนี่ยผมจะใส่ความหนาไว้ก่อนให้ดูนะ ใช่ไหมตรงไหนที่มันเป็นรอยหยักมันก็ต้องเห็นขีดใช่ไหมแต่อย่างที่สามเนี่ยให้เราลองนึกเนี่ยผมลบออกไปก่อนนะ มันเป็นการข้ามไปจริงๆเลยอ่ะโดยยกทั้งอันอ่ะเหมือนสะพานอ่ะทับอีกอันนึงไปเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เนี่ยอันเนี้ยคือข้ามยกข้ามจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะติดอยู่กับนิ้วเราถ้าเป็นแหวนก็คือ มีชิ้นเดียวก็คือชิ้นล่าง 1 2 3เนี้ยมันอาจจะเป็นดีไซน์ที่เป็น cross เหมือนกันแต่เวลาเราทำเป็นงานจิวเวลรี่ออกมาแล้วเท่ากับ3ดีไซน์นะมันจะไม่เหมือนกันเลยแล้วตรงนี้ที่ผมเอามาอธิบายก็คือมันมีข้อผิดพลาดได้ง่ายในการสั่งงานลักษณะนี้ผมเลยแยกออกมาให้พวกเราดูเป็นการเฉพาะแล้วเดี๋ยวผมอาจจะขยายความอีกทีว่าเวลาเขียนเป็นแหวนแล้วเป็นยังไงนะครับก็จะมีแหวนอีกลักษณะหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน อย่างยกตัวอย่างอย่างแหวนอันเดิมเนี่ยเรายังจำกันได้ใช่ไหมที่เราเหมือนเจาะช่องตรงกลางออกไป มันก็จะเป็นช่องว่างแล้วเราเอากากบาทเนี่ย เข้ามาใส่เชื่อมตรงกลางเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหวนฉลุที่เหมือนมีกากบาทอยู่ตรงกลาง ทีนี้มันจะมาดูอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามากำหนด center ใช่ไหม center อยู่ตรงไหนปะ เราก็กำหนดไว้ แล้วก็จากตรงเนี้ย แทนที่เราจะทำขอบใช่ไหม เนี่ย เราอาศัยเส้นโครงอาศัยแค่เส้นโครงของมันอะ เนี่ย แต่เราให้มัน cross กันเป็นเหมือนกากบาทในตัวมันเองอะ นึกออกไหมครับ เนี่ยมันก็จะไม่มีเส้นโครงใช่ไหมเพราะเราเว้าหยักมันเข้าไปอ่ะแต่เราต้องขึ้นจากโครงสร้างเต็มอ่ะมันถึงจะสมบูรณ์มันถึงจะเรียกว่าได้สัดส่วนนะครับเราเจาะตรงนี้ออกไปเนี่ยใช่ไหมนี่ผมยกมาให้ดูนะชัดๆเนี่ย เหมือนเรายกสองชิ้นนี้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงข้างๆมันเนี้ยออกไปนะโดยที่ให้มันเชื่อมกันอยู่ตรงกลางนี่คือเรายกออกไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่ว่างอันเนี้ยมันจะกลายเป็น ฉลุใช่ไหมครับแล้วมันก็จะต้องทะลุไปเห็นความหนา เห็นไหม ท้องแหวนมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า มันจะถูกบังไป ไอ้ตรงข้างหน้าเนี้ยสิ่งที่เรามักจะลืมกันน่ะก็คือมันเว้าเข้าไปใช่ไหมแล้วเรามองไปจากข้างหน้าเนี้ยมันจะต้องเห็นความหนาที่โผล่ออกมา เนี่ยแต่มันจะเว้าเข้าไปตามรูปทรงที่เราเขียนเนี่ย ถ้าผมลบเส้นให้เคลียร์นะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ก็คือแหวนที่มันไขว้อีกลักษณะหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ผมได้โครงมาแล้ว <coughs> มาดูนะครับไออย่างที่สองเนี่ยที่ผมเขียนอยู่เนี้ยมันก็เหมือนแบบแรกแหละใช่ไหมเหมือนแบบแรกเลย เนี่ยมีท้องแหวนแต่ทีนี้ ไอการไขว้กันตรงกลางเนี้ย ผมยก ยกเส้นขึ้นมา หน้าแหวนนะยกหน้าแหวนขึ้นมา เห็นไหม พอยกขึ้นมาปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นรอยตัดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าของเดิมอ่ะมันอยู่ระนาบเดียวกันแต่เนี่ยเรายกเหมือนยกรองชั้นมันขึ้นมาน่ะ ข้างหนึ่ง ความหนาเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะ <coughs> ขอโทษครับ เนี่ยถ้าผมแรงเงาให้เห็นชัดๆเนี่ยมันจะเหมือนตัว C อ่ะ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นการ ข้ามไป ไขว้กันโดยที่ความหนาเดิมเนี่ย มันปกติมันยกขึ้นมาแค่ อันใดอันหนึ่งอ่ะ ก็คือมีการรองชั้นขึ้นมาข้างหนึ่งอันนี้พอเข้าใจไหมครับ เนี่ยถ้าผมเน้นเส้นนะ ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เหมือนตัว C อ่ะ เนี่ยแล้วมันก็ทับกันไปอย่างเงี้ย นะครับอันเนี้ย โดยที่ความหนา ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ในระนาบเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าเนี่ยเราลองชั้นของอันเนี้ยเข้าไป มันก็จะยกสูงขึ้นข้างหนึ่งอ่ะ แต่ส่วนอันล่างเนี่ยมันก็คือมันก็อยู่ปกติ ใช่ไหม เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะเกิดรอยตัดเนี่ยถ้ายกเส้น นะครับ ทีนี้อย่างที่สามเนี้ย ก็คือ ขึ้นโครงสร้างเหมือนเดิม แหวนแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย นะเรา อย่างที่ผมบอกอะถ้าจะทำอะไรพวกที่มันมีความซับซ้อนขึ้นมาแบบนี้ขึ้นทุกอย่างให้มันครบให้หมดก่อน คือความหนาความอะไรเนี่ยใส่ให้หมดอย่าเพิ่งไปยกอย่าเพิ่งไปอะไรมัน เสร็จแล้วเราค่อยมายกทีหลังมันจะดีกว่าจนกว่าเราจะชำนาญถ้า แบบที่อีกแบบหนึ่งคือที่ผมเคยอธิบายไว้แบบที่3เนี่ยผมลบตรงกลางออกไปเลยนะ ก็คือเส้นนี้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมเส้นล่างอ่ะผมเรียกว่าเส้นล่างแล้วกันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งเนี่ย มันยกข้ามไปเลยอ่ะ โดยที่มันนึกถึงว่าแล้วผมก็ลบทิ้งเลยนะ ลบ ส่วนนะ โดยที่ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันยกข้ามไปจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นที่สัมผัสนิ้วเราเนี่ยมันคือเส้นข้างล่างเท่านั้นนึกภาพออกไหมตรงส่วนที่มันยกขึ้นไปเนี่ยก็คือมันลอยขึ้นจากนิ้วเราแต่ที่มันสวมใส่อยู่ได้เพราะว่าไอ้เส้นข้างล่างเราไม่ได้ไปทำอะไรไงมันสัมผัสกับนิ้วเรา อันเนี้ยทั้ง3แบบเนี้ย ดูเผินๆเหมือนกันเลยแต่ว่า เวลาทำออกมาจริงๆมันไม่เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราเป็นคนรับงานนะเราต้องระวังนะแม้แต่คนที่ทำโปรแกรมก็เหมือนกัน เราต้องดูหรือบางทีเราต้องถามด้วยซ้ำให้ละเอียดว่าต้องการแบบไหน เพราะว่ารูปแบบแหวนเนี่ยหน้าแหวนมันแทบจะเหมือนกันหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการหลอกอีกอย่างก็คือระนาบเดียวกันนี่แหละนะเนี่ยผมยกตัวอย่างอันแรกเนี่ยนะที่เราทำไว้ระนาบเดียวกันเนี่ย แต่ตรงนั้นอ่ะเขามีการใส่เพชรใช่ไหมแล้วเขาก็เพิ่มขอบทองเข้าไปอ่ะ เนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ระนาบเดียวกันนะแต่ว่ามันเหมือนมีเส้นทองอ่ะเขาใช้วิธีเดินเส้นเอาอะครับ มันก็ทำให้ดูเหมือนไขว้แต่จริงๆแล้วมันอยู่ระนาบเดียวกันอันเนี้ยสามแบบนี้อยากให้ทำความเข้าใจให้ดี นะ คิดว่าคงไม่งงกันนะลองฝึกกันดูนะครับผมบอกแล้วว่าเริ่มต้นเนี่ยฝึกจาก เส้นที่มันถูกต้องก่อนแล้วจะยกก็ค่อยยกแล้วค่อยๆทำความเข้าใจมันไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีนะครับทำทุกอย่างให้เรียบร้อยให้หมดให้มันเป็นแหวนเรียบๆหนึ่งวงก่อน ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการกำหนด center นะครับในวันนี้ โดยใช้พื้นฐานจากการที่เรา เรียนรู้มาในเรื่องของการที่แหวนที่มันไขว้สลับกันอะเส้น center เนี่ยอยู่ตรงกลางนะถ้าเราทำโค้งเนี่ย ที่มันเลยออกไปเนี่ยจาก center นะ เนี่ย เห็นไหม center มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราทำส่วนโค้งเนี่ยเลยออกไปจาก center ก็คือ อะไรก็ตามที่มันเลยไปจากเส้น center เนี้ย มันก็จะวิ่งลงไปหาก้านแหวนนะนึกถึงตามหลักความเป็นจริง ในทางเดียวกันก็เหมือนเรามีเลิกกลับมา มีเส้นโค้งอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยเป็น opposite เป็นฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย นะครับ เสร็จแล้ว เราลากเส้น เหมือนที่เราเคยเปิดช่องว่างฉลุแหวนเนี่ยเราลากเส้นเนี่ยให้มันเป็นขนาน คู่ขนานกันไปกับ โครงสร้างแหวนเนี่ย นะ โดยที่ส่วนโค้งเนี่ยมันวิ่งผ่าน center มาแล้ว แล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมเราก็จะได้แหวนที่มันเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเป็น แหวนที่มันมีความโปร่งทะลุอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ มีเส้นโค้งของแต่ละด้านที่มันเลยผ่าน center มา ทีนี้เราอาจจะเคยเห็นแหวนลักษณะนี้นะถ้าเราเข้าใจในโครงสร้างนะ เราก็เอาสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเนี้ยเรามาประยุกต์ใช้นะครับก็คือ เนี่ย ถ้าข้างหนึ่งเนี่ยเราให้มันทับ เนี่ย ทับไปเลยใช่ไหมและอีกข้างหนึ่งก็คือเหมือนไขว้สลับกันนะครับใช่ไหม เนี่ยผมยกให้ดู เนี่ยลากให้ได้อย่างนี้ก่อนนะ ตรงที่มันทะลุไปเราก็เห็นความหนามันนะครับท้องแหวนก็แยกไปอย่างเงี้ย ทีนี้มันจะมีรายละเอียดของมันก็คือว่า เห็นไหมว่าข้างหนึ่งเนี่ยเหมือนมันทับใช่ไหม ทับเส้นข้างล่างเนี้ย มันเหมือนกับว่า เส้นโค้งอันเนี้ยมันสอดลงไปข้างใต้อะ แล้วก็ พอมันโค้งสอดลงเนี่ยส่วนที่มันนูนขึ้นเนี่ยมันก็จะทับเส้นเราก็จะเห็นเราก็จะเพิ่มเหมือนรองชั้นเข้าไป นะเดี๋ยว เนี่ย เราจะได้งานในลักษณะนี้ นึกภาพออกนะ เนี่ย เหมือนมันไขว้สลับกันอะ เหมือนมันเกี่ยวกันพูดง่ายๆเดี๋ยวผมจะทำ ระบายเป็นความหนาให้ดูนะ เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยเหมือนเราลองชั้นขึ้นไปใช่ไหม เนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันก็เห็นความหนานิดนึง เนี่ย ส่วนความหนาข้างล่างก็ปกติ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กินลงมามากเนี่ยมันก็อาจจะเห็นความหนาของตรงนี้นิดนึงแต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับเส้นที่มันอยู่ข้างหน้าเนี้ย ไม่เข้าใจยังไงลองค่อยๆย้อนกลับไปดูใน EP เดิมนะแล้วค่อยๆเขียนตาม ว่า เราเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนไหมอะไรอย่างเนี้ย ทีนี้ก็คือผมจะมาพูดถึงแหวนอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็คือมันอยู่ในโครงสร้างปกติเลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากก็อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าขึ้นแหวนเนี่ยขึ้นโครงสร้างปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกไว้เลยใส่ความ หนาใส่ท้องแหวนที่มันควรจะเห็นหรือว่ามันถูกบังไปเนี่ยใส่ไว้เลยแล้วเราจะไม่สับสนไม่งง ทีนี้มาดูแหวนในอีกลักษณะหนึ่งที่เราอาจจะเห็นบ่อยนะที่เป็นลักษณะของแหวนที่เป็นแถวนะ ไอ้แหวนลักษณะอย่างเนี้ยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยเส้นมันจะรวนได้ง่ายอย่างแรกเลยคือพอเราได้หน้าแหวนจนเป็นที่พอใจแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่า center เราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน เส้น ผม จะแบ่งแหวนออกเป็นส่วนๆนะเหมือนแหวนหลายๆวงอ่ะมาเชื่อมต่อกันเป็นวงเดียว ก็คือลักษณะนี้ ถ้าพอเราหา center ได้เนี่ย center มันจะมีแนวตั้งนะกับแนวนอนนะครับแนวนอนเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงเพราะว่าแหวนมันโค้งใช่ไหมแนวนอนก็คือเส้นตรงที่เป็น center เนี่ย มันจะโค้งไปตามหน้าแหวน เส้นตั้งก็คือเส้นที่มัน กำหนดเป็นแกนอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยเราเวลาเราจะทำแหวนพวกนี้เราต้องชัดเจนว่า เราเนี่ยจะ ทำแบ่งออกไปเป็นกี่ part กี่เส้นนะครับ โดยแต่ละเส้นเนี้ยมันต้องสัมพันธ์กันก็ยกตัวอย่างเช่นผมมีจุดกึ่งกลางแล้วนะ ว่าตรงกลางมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราต้องทำการแบ่ง เส้นแรก ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับอย่าสับสนนะถ้าทำแหวนลักษณะนี้อย่าสับสนกับความหนานะครับนี่เรากำหนดหน้าแหวนอยู่นะ พยายามทำเส้นให้มัน balance แล้วก็ smooth นะครับ เนี่ยทำเหมือนขึ้นเหมือนแหวนที่เราตอนแรกอะที่เราเจาะช่องออกไปใช่ไหมแต่เราตอนนี้เราทำกว้างหน่อย แล้วเราก็ขึ้นเส้นที่สอง มันก็จะเป็นลักษณะนี้ คือตัว center เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดความแม่นยำของเรานะ เนี่ยเส้นกลางมันจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ นะ อันนี้ผมอาจจะต้องขยายหน้าแหวนนิดนึงนะ ก็ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูเลยแล้วอธิบายให้ฟังเดี๋ยว เนี่ย คือแหวนลักษณะเนี้ยถ้าเราสังเกตดูนะ มันอยู่ในโครงสร้างทั้งหมดนี่แหละเพียงแต่ว่า มันค่อยๆละเอียดขึ้นก็คือว่าเราแบ่งเป็นเหมือนแหวนในหลายวงอ่ะแล้วก็เอา มาชิดกัน นะครับโดยที่หน้ามันกว้างออกแล้วปลายเนี่ยโดยธรรมชาติของการทำแหวนเนี่ยเขาจะ safe โดยการทำให้มันเป็น taper ก็คือเรียวลง สมมุติว่าเราจะแบ่งเป็น5แถวเนี่ยเราก็ต้อง วางแผนแล้วก็จัดการ กำหนดความหนาให้พอไม่มากหรือน้อยเกินไป แต่สิ่งสำคัญที่ผมจะพูดก็คือแนวของเส้นเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะที่มันสอดคล้องกันไป นะครับแล้วเราค่อยๆมาใส่ความหนาเพราะว่าเส้นที่แยกออกไปเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง นะ เส้นมันอาจจะดูเยอะแต่แหวนลักษณะนี้เราต้องค่อยๆทำ พอเราได้ตรงข้างหน้ามาแล้วเนี่ยแต่ละอันน่ะมันจะมีความหนาของมัน นะ เนี่ย ถ้าเรายังไม่ชำนาญเนี่ยเราลองแบ่งเป็นสัก3เส้นก่อนก็ได้แต่อันเนี้ยผมทำมา5เส้นเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นแหวนลักษณะเนี้ยบ่อยนะ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เราต้องแม่นยำและต้องมีสมาธิก็คือว่า เราต้องแยกระหว่างหน้าแหวนกับความหนา คือหน้าแหวนอันหนึ่งมันก็จะมีความหนาของมันใช่ไหมอันที่สอง มันก็จะมีความหนาของมันถ้ามันเกิดการบังกันเนี่ยก็ปล่อยให้มันบังไปแต่ว่าส่วนที่เห็นมันก็คือต้องเห็น เส้นตรงกลาง มันจะไม่ขยับใช่ไหมตามหลักความเป็นจริง เส้นที่มัน หงายไปข้างหลังอ่ะคือเพิ่มไปข้างหลังเนี่ย มันก็จะมีความหนาของมันที่ผมแรงเอาไว้อ่ะ เนี่ยพอไปถึงเส้นข้างหลังเนี่ย เห็นไหมมันจะมีความหนาแต่ว่ามันจะถูกหน้าของเส้นเนี่ยก่อนรองสุดท้ายเนี่ยบังไปนิดนึง แต่ก็คือให้เห็นว่า เมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยอันนี้ต้องลองฝึกเขียนดูให้แต่ละเส้นแต่ละอันเนี่ยมันวิ่งอย่างได้สัดส่วนแล้วมันถึงจะไม่ดูแปลก ส่วนใหญ่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือว่าเส้นเนี้ยมันไม่สอดคล้องกันอ่ะแล้วทำให้มันดูไม่รู้เรื่องว่า มันวิ่งไป ยังไงมันโค้งตามวงแหวนถูกต้องไหมอย่างเนี้ย มันจะสับสน คือตัวเราเองก็จะสับสนวิธีที่ผมบอกก็คือว่า ให้เราค่อยๆทำไป สังเกตไหมว่ามันไม่ได้มีโครงสร้างอะไรที่เปลี่ยนเลยเพียงแต่ว่าไอ้การเขียนแหวนลักษณะเนี้ยเป็นการฝึก ให้เราเนี่ยแม่นยำในเรื่องของเส้น center การแบ่งแนวนอนแนวตั้งอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็ ทุกอย่างอะ skill ของการ ฝึกว่ามีหน้าแหวนมีความหนาอะไรต่างๆเนี่ยลองดูนะครับเริ่มจาก2เส้น3เส้น4เส้น5เส้นเนี่ยเริ่มจากอย่างเนี้ย นะครับให้มันได้รูปอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ